สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ กลับมาเที่ยววัดกันอีกครั้งนะครับ รอบนี้ผมเดินทางมาที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ที่อำเภอปากช่องล่ะครับ ตรงนี้จะมีวัดแห่งหนึ่งนะครับ ที่มีความสวยงามเป็นอย่างยิ่งล่ะครับ ซึ่งวัดแห่งนี้นะครับ ตั้งอยู่ที่เชิงเขาสีเสียดอ้านะครับ ก็วัดแห่งนี้นะครับ เริ่มแรกนะครับ สร้างโดยท่านพ่อลีนะครับ แล้วก็ท่านก็ได้มรณภาพไปนะครับ ก่อนที่องค์พระพุทธรูปนะครับ จะสร้างเสร็จแล้วครับ หลังจากนั้นนะครับศิษยานุศิษย์นะครับนำโดยพลเอกพงษ์นะครับ ปุณณกันต์นะครับ ก็ได้ร่วมกันสร้างนะครับ พระพุทธรูปรูปทรงภปรละครับ หล่อด้วยคอนกรีตเสริมเหล็ก มีขนาดหน้าตัก ยี่สิบเจ็ด เมตรละครับ ก็เป็นการสร้างเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลให้ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับสำหรับพระพุทธรูปองค์ใหญ่นี้นะครับได้พระราชทานนามนะครับว่าพระพุทธสกลศรีมามงคลละครับ หรือชาวบ้านก็เรียกกันว่าหลวงพ่อขาวละครับ ภายในวัดนะครับก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายเลยละครับ ที่หลายท่านเดินทางเข้ามาสักการะบูชานะครับ แต่ที่สำคัญก็คือองค์หลวงพ่อขาวแหละครับ ซึ่งประดิษฐานอยู่บนเชิงเขาละครับ ซึ่งเราจะต้องเดินทางขึ้นไปนะครับ รวมขาขึ้นแล้วก็ขาลงทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ขั้นละครับ ก็ตรงกับจำนวนพระอรหันต์นะครับ ที่มาเฝ้าพระพุทธเจ้าในวันเพ็ญขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสามในสมัยพุทธกาลละครับสำหรับวัดเทพพิทักษ์ปุณณารามแห่งนี้นะครับสำหรับท่านที่เดินทางผ่านไปผ่านมาที่อำเภอปากช่องแห่งนี้นะครับ ก็จะสามารถมองเห็นได้แต่ไกลเลยนะครับ เพราะว่าองค์พระพุทธรูปองค์นี้นะครับ ก็จะตั้งตระหง่าอยู่ที่เชิงเขาที่สูงพอสมควรละครับ ที่สามารถมองเห็นได้แต่ไกลเลยละครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่เดินทางมาสักการะบูชาองค์หลวงพ่อขาวนะครับสำหรับการเดินทางขึ้นไปบนยอดเขานะครับ อยากให้ติดน้ำติดตัวขึ้นไปด้วยนะครับ เพราะว่าบันไดก็มีความสูงพอสมควรแล้วครับ ก็มีหลายขั้นมากแล้วครับ กว่าจะถึงก็เหนื่อยเอาการแล้วครับ ก็อยากให้พกน้ำขึ้นไปด้วยแล้วครับ แล้วก็ขากลับก็อย่าลืมนำขวดน้ำนั้นนะครับ ลงมาทิ้งข้างล่างด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับพี่ๆครับ ชอบไหมครับวัดแห่งนี้ ส่วนตัวผมนะครับชอบมากเลยนะครับ แล้วก็เป็นวัดที่ผมตั้งใจมากครับที่จะมานะครับ เป็นวัดที่ผมผ่านบ่อยมาก แต่ไม่มีโอกาสที่จะแวะเลยละครับ ครั้งนี้ก็ถือโอกาสมาให้ได้เลยละครับ ก็มาเห็นกับตาก็เป็นวัดที่สวยงามมากเลยละครับ ก็รอบนี้ครับ ขอจบการเดินทางเพียงแค่นี้นะครับ สุดท้ายนะครับ ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ ที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับ ครั้งหน้านะครับ จะไปที่วัดแห่งไหนฝากติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ